นะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนาๆนะครับ ก็พามาตกปลากดนะครับ หมายนี้นะครับ ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่านะครับ ก็รอติดตามชมกันเลยครับ ว่าจะมีตัวปลากดหรือเปล่านะครับ โอ้ไม่ติดครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับ เอาละครับหนึ่งตัวครับ หนึ่งแต้มนะครับ ปรากฏครับหนึ่งแต้มครับ พอลุ้นได้ครับ หนึ่งแต้มครับ กับไม้นี้ครับเปิดไม้ เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับ จะมีปลากดอินหรือเปล่าครับ มาแล้วครับแต้มสองครับ แต้มสองนะครับ แต้มที่สองครับ กับไม้เดิมครับ งานมันครับ เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับ โยนต่อครับ ครับผม ตอนนี้ก็ย้ายไม้ครับ ไม้ตะกี้ปลาไม่กินแล้วครับได้แค่สองตัวครับ เดี๋ยวมาลุ้นไม้นี้ดูครับ ว่าจะมีปลาหรือเปล่าครับ รอติดตามชมกันเลยครับ เอาแล้วครับหนึ่งตัวครับ สวยๆครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับเขาเก็บปลาครับ โดนครับ ดีนะครับ แต้มที่สี่ครับ สวยๆครับ แต้มที่สี่นะครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันต่อครับว่าจะมีปลากดอีกหรือเปล่าครับ ครับผม เป็นมาหนึ่งตัวครับ สวยๆครับ ไม้ใหม่นะครับ ไม้เก่าปลาไม่กินครับ เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับหมานอยู่ครับ ครับผม ไม้นี้ก็สวยนะครับ แต่ไม่มีปลากินนะครับ เดี๋ยวรอสักพักครับ ลงเหยื่อใหม่ครับว่ามันจะมีปลากด ขึ้นมากินหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มีขึ้นมาก็ย้ายหมายนะครับ ครับผม ตอนนี้ก็จะมาลุ้นหมายสุดท้ายนะครับ ดูว่าจะมีปลาหรือเปล่าครับ ถ้าไม่มีปลาก็ จะกลับบ้านแล้วครับ ฟ้าครึ้มแล้วครับเหมือนฝนจะตกนะครับ รอชมครับ ว่าจะมีปลากดกินหรือเปล่าครับ ครับผม มาลองหมายสุดท้ายดูนะครับ แปลกมากครับไม่มีปลานะครับ เมื่อกี้ตอดไปทีนะครับไม่รู้ปลาอะไรครับ ก็วันนี้ก็ พอกลับบ้านครับ ท้องฟ้าครับมืดครึ้มครับ ฝนจะตกนะครับ ก็แต้ม ตกปลากดนี้ครับ ก็ได้ห้าแต้มครับ ตัวพอสวยครับ ก็ ขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ สวัสดีครับผม